สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า โรมไม่ให้ราคา แรมโบ้อีสาน โยงป้านาเอี่ยวธนาธรซัดอย่าดิสเครดิตคนอื่น 15 มีนาคม 2566 นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ โฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ออกมาระบุว่านางวันธนาหรือป้านาที่ถูกเจ้าหน้าที่ปิดปาก กระชากขึ้นรถ ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่จังหวัดราชบุรี เป็นการดิสเครดิต และเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้านายรังสิมันต์โรมกล่าวว่า คนที่ชอบคิดว่าคนอื่นจะดิสเครดิตตัวเอง ส่วนใหญ่น่ะมักจะเป็นคนประเภทนั้น ตนไม่ค่อยอยากให้ราคานายเสกสกล เพราะไม่ได้เป็นคนที่มีจุดยืนอะไร เป็นคนที่กลับไปกลับมาหลายครั้ง ดังนั้น ตนคิดว่าอย่าทำเลย และควรจะพิจารณาตัวเองให้ดี อย่าทำวิธีการที่ตัวเองชอบใช้มาดิสเครดิตคนอื่น นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าพรรคก้าวไกลและคุณธนาธรซึ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลนั้น วันนี้เรามุ่งมั่นกับการหาเสียงและทำนโยบายเสนอต่อประชาชน ซึ่งมีประชาชนบางกลุ่มถือป้ายโจมตีแสดงความไม่เห็นด้วย ตนมองว่าเป็นเสรีภาพในการแสดงออก เป็นวิถีประชาธิปไตยที่จะมีคนชอบหรือไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดา และตนนั้นไม่ได้ไปปิดปากใคร ดังนั้น ตนยืนยันว่าการทำหน้าที่ของพรรคก้าวไกลไม่ได้ทำแบบเดียวกันกับนายเสกสกลที่ชอบใช้ และคุณธนาธรนั้นก็ไม่ได้มีนิสัยแบบนั้น ส่วนป้าวันธนาจะไปหาเสียงกับใครก็เป็นสิทธิของป้าเขา ประชาชนสามารถมีสิทธิเสรีภาพได้ เมื่อถามว่าการที่นายเสกสกลออกมาแบบนี้กังวลจะกระทบกับฐานเสียงของพรรคก้าวไกลหรือไม่ นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าไม่กังวล เชื่อว่าประชาชนเรียนรู้และเข้าใจและเติบโตมาเยอะมาก และมองว่านายเสกสกลต้องการพื้นที่มากกว่า ทำให้ตนนั้นไม่ให้ราคาอะไรเลย ความคืบหน้าเสียงเตือนจากกกต.เตือนไตรรงค์สุวรรณคีรีพรรครวมไทยสร้างชาติ คำเตือนจากกกต.เนื่องจากเป็นคำเตือนต่อเนื้อหาการอภิปรายของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีที่นำเอาสถาบันมาเป็นเครื่องมือในทางการเมือง ชูภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ชูภาพพรรครวมไทยสร้างชาติ จึงไม่ได้เป็นการเตือนต่อนายไตรรงค์สุวรรณคีรีโดยตรงเท่านั้น หากแต่ยังเท่ากับเป็นการเตือนไปยังพรรครวมไทยสร้างชาติ นั่นก็คือเตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากมองจากตัวตนของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีก็จะเข้าใจว่าทำไมเป็นเช่นนั้น คำว่าเช่นนั้นในที่นี้ก็คือความคล่องแคล่วปราดเปรียวในการนำเอาสถาบันมาเป็นเครื่องมือในทางการเมืองนี่คือความชัดเจนอันได้มาจากพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์สันทัดเป็นอย่างสูงในการนำเอาสถาบันมาเพื่อเสริมตัวเองให้สูงเด่นขณะเดียวกันก็ทำลายฝ่ายตรงกันข้ามทางการเมืองตั้งแต่ยุคปรีดีจนถึงยุคธนาธร ในความเป็นจริงคำปราศัยของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีละเอียดอ่อนและอ่อนไหวยิ่งและในความเป็นจริงการนำเอาสถาบันมาเป็นเครื่องมือในการเสริมบารมีของตนเองและทิ่มแทงทำลายฝ่ายตรงกันข้ามปรากฏขึ้นทั่วไปมิได้แต่พรรครวมไทยสร้างชาติเท่านั้นหากแต่เมื่อสำรวจแต่ละก้าวย่างของพรรคการเมืองอื่นในซีกที่เห็นด้วยกับรัฐประหารเห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาล้วนเคยทำในแบบนายไตรรงค์สุวรรณคีรีมาแล้ว คำเตือนจากกกต.แม้จะมีผลต่อพรรครวมไทยสร้างชาติแต่ดำเนินไปอย่างทั่วไปจึงเท่ากับว่า แบบอย่างเช่นนี้นายไตรรงค์สุวรรณคีรีกระทำไม่ได้เป็นแบบอย่างที่สามารถทำได้เหมือนที่เคยทำมาแล้วตรงกันข้ามกลับต้องระวังกลับต้องรอบคอบอย่างรัดกุมความคืบหน้าล่าสุดครม.ทิ้งทวนเรื่องปกติวิษณุรับถอนสายสีส้มเหตุคนค้านเยอะตั้งอนุทินรักษาการ เมื่อเวลา 16:10 น.วันที่ 14 มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังการประชุมครม.ที่ใช้เวลากว่า 7 ชั่วโมงถือเป็นการทิ้งทวนก่อนการยุบสภาหรือไม่ว่า เป็นทุกสมัยไม่ว่ารัฐบาลไหนหลายเรื่องไม่ต้องเข้าในสัปดาห์นี้แต่เรานั้น ไม่อยากไปดำเนินการในสัปดาห์ต่อๆไปแต่ไม่ถือเป็นการทิ้งทวนเพราะมีเรื่องเวลาล็อกไว้เนื่องจากหากยุบสภาไปแล้วหลายเรื่องจะพิจารณาไม่ได้ เมื่อถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าจะยุบสภาในวันที่ 20 มีนาคมทำให้การประชุมครม.ครั้งหน้าจะเป็นรัฐบาลรักษาการนายวิษณุกล่าวว่าตนไม่ทราบว่าวันไหนแต่วันที่ 21 มีนาคม ยังประชุมครม.ตามปกติส่วนเรื่องจะมากน้อยขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ ส่วนที่มีการถอนวาระพิจารณาโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนายวิษณุกล่าวว่า เมื่อครม.ยังมีความเห็นแตกต่างกันอยู่และหลายฝ่ายนั้นเห็นว่าควรรอคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดที่ใกล้จะตัดสินแล้วทั้งนี้เรื่องดังกล่าวนาย อธิรัฐ รัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยคมนาคมไม่ได้เสนอเป็นวาระจรแต่มันจรเพราะเรื่องเพิ่งเสนอเข้ามากว่าจะขอความเห็นจากหน่วยงานต่างๆได้ เมื่อถามย้ำว่าเรื่องดังกล่าวนั้นจะกลับมาเสนอทับในรัฐบาลชุดนี้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่า ยากที่จะเสนอมาในรัฐบาลนี้เพราะหากครม.ไม่ได้อนุมัติไว้แล้วจะติดเงื่อนไขรัฐธรรมนูญมาตรา 169 วงเล็บ 1 เมื่อถามว่า รถไฟสายสีเขียวและสายสีส้มจะไม่ทันในรัฐบาลชุดนี้ใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวยอมรับว่าใช่เมื่อถามว่าการประชุมครม.ครั้งนี้เป็นนัดสุดท้ายที่จะอนุมัติโครงการต่างๆได้ใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่า หากงบประมาณใดที่วงเงินติดอยู่ในวงเงินงบประมาณแล้วสามารถอนุมัติได้แต่ถ้าไม่อยู่ในรายการงบประมาณแล้วยุบสภา ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายถ้ามีการยุบสภาแต่ถ้าสภาครบวาระจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่ง หากยุบก่อนวันที่ 21 มีนาคมจะอนุมัติโครงการไหนไม่ได้เมื่อถามว่านายกได้ส่งสัญญาณจะยุบสภาเมื่อไหร่ แล้วหรือยัง นายวิษณุกล่าวว่าท่านไม่ได้พูดอะไรพูดเพียงว่าอาทิตย์หน้าประชุมครม.ความคืบหน้าล่าสุดกกต.เคาะแล้ว 50 จังหวัดแบ่งเขตเลือกตั้งคาดพรุ่งนี้เสร็จก่อนส่งประกาศราชกิจจา 14 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้เป็นการประชุมวันแรกที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้พิจารณารูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งและผลการรับฟังความคิดเห็นของพรรคการเมืองและประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดทั้ง 77 จังหวัดได้เปิดรับฟังตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 13 มีนาคมและมีการเสนอกลับมา โดยมีรายงานว่าที่ประชุมกกต.มีมติเคาะรูปแบบเขตเลือกตั้งไปแล้วใน 50 จังหวัดส่วนที่เหลืออีก 27 จังหวัดนั้นจะพิจารณาต่อให้แล้วเสร็จในการประชุมกกต.วันพรุ่งนี้คือ 15 มีนาคม ทั้งนี้ตามแผนงานการพิจารณารูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งที่สำนักงานกกต.ได้วางเอาไว้กกต.จะพิจารณาเคาะรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งทั้ง 400 เขตในวันที่ 14 ถึง 15 มีนาคมและ 16 มีนาคมประธานกกต.จะลงนามในประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งโดยในวันที่ 17 มีนาคมจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้อย่างไรก็ตามมีรายงานว่า หลังที่ประชุมกกต.พิจารณาครบทั้ง 77 จังหวัดคาดว่าจะเสร็จในช่วงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ทางสำนักงานก็เร่งดำเนินการส่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้เร็วที่สุดเพื่อให้พรรคการเมืองได้รับทราบและดำเนินการในขั้นตอนของการทำ Primary Vote ต่อไปถือว่าเป็นการดำเนินการที่เร็วกว่าแผนที่วางไว้ ความคืบหน้าล่าสุดจตุพรห่วงชลน่านเจอชะตากรรมเหมือนอภิสิทธิ์จองกฐินเพื่อไทยจับมือบิ๊กป้อมเกณฑ์คนไล่แน่ 13 มีนาคม นายจตุพร พรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน อดีตประธานนปช.ได้ Facebook Live ผ่านทางเพจ ประเทศไทยต้องมาก่อน ถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยประกาศไม่จับมือกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณและพลังประชารัฐตอนหนึ่งว่า ขอให้ประชาชนช่วยกันเชื่อว่าเพื่อไทยจะไม่จับมือพลังประชารัฐอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด หากจับมือกันวันไหนก็ต้องช่วยกันออกมาไล่กันวันนั้น เรื่องถ้าไม่มีมูล แม้เมื่อมีคำถาม แต่เพื่อไทยไม่เคยตอบให้ชัด เอาแต่ถามอย่างตอบอย่าง ไม่เคยตอบง่ายๆ กระทั่งนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยพูดขึ้นมาจะไม่จับมือกับพลังประชารัฐ เมื่อได้เสียงแลนสไลด์ 310 เสียง และหากไม่ถึงก็ยังเป็นคำถามปลายเปิดอีกว่าจะจับมือกันหรือไม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอโฆษณาชวนเชื่อต่อไปเลยว่าเพื่อไทยไม่จับมือพลังประชารัฐจริงๆ แต่ถ้าจับมือกันวันไหนก็เควียงโรงกันวันนั้น นายจตุพรยังกล่าวถึงการประกาศจะได้สส310 เสียง ว่าจู่ๆเสียงของเพื่อไทยที่พรวดขึ้นมาจากเดิม ประกาศเกินครึ่งของสภาคือ 250 เสียง แล้วก็เพิ่มเป็น 270 เสียง ถัดมาสัปดาห์น่ะเพิ่มเป็น 310 เสียง สิ่งสงสัยก็คือมีหลักเหตุผลใดทำให้เกิดวิวัฒนาการพรวดจนเสียงพุ่งขึ้นในขนาดนี้ในเวลาแค่สัปดาห์เดียว นอกจากใช้หลักจินตนาการดังนั้น ตนคิดว่า 310 เสียงคือการพยายามสลัดการตอบคำถามจับมือกับพลเอกประวิตรเท่านั้น แต่ยังกังขาอยู่ว่า กว่าจะหลุดคำตอบออกมาได้ใช้เวลานานมาก แสดงถึงยังมีใจจับมือกันอยู่ เพื่อไทยอย่าเลียนแบบแผนสังเวยความผิดของประชาธิปัตย์ที่กำจัดนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่หาเสียงไม่จับมือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยแผนนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อนายแพทย์ชลน่านประกาศไม่จับมือกับพลเอกประวิตรและถ้าหลังการเลือกตั้งไปจับมือกัน ย่อมถูกโยนความผิดไปที่หัวหน้าพรรคที่พูดและประกาศหาเสียงเอาเอง จึงเป็นการสังเวยนายแพทย์ชลน่านเพื่อตั้งรัฐบาลแล้วดันพลเอกประวิตรขึ้นเป็นนายก